คติธรรม ทรี ดี ในกลุ่มของด้วงจะมีเพื่อนรุ่นเดียวกันอยู่สามคน มีด้วง สม และชัย ทุกๆคนถือว่าหน้าตาดี หล่อเหลาเอาการกันพอตัว แต่คนที่ว่าหล่อที่สุดในกลุ่มก็คือชัย เพราะเขามีหน้าตาที่คมเข้ม และรูปร่างสูงกว่าคนอื่นๆ ซึ่งคืนนี้ทั้งสามคนก็ได้มาเที่ยวงานวัดกัน ในขณะที่ด้วงและเพื่อนๆกำลังยืนจับกลุ่มพูดคุยกันอยู่นั้น ก็ได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งเธอมากับพ่อแม่ ผู้หญิงคนนั้นน่าจะอายุไล่เลี่ยกับพวกเขา เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ ผิวขาว หน้าตาสวยน่ารัก เมื่อทั้งสามคนเห็นสาวสวยคนนั้น ทุกคนก็ยืนมองตามอย่างไม่ละสายตา แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปคุย เพราะพ่อของเขาดูน่ากลัวมาก แกใส่เสื้อแขนสั้น จึงทำให้เห็นรอยสักที่แขน และที่มือก็ถือไม้ตะพดอยู่ ซึ่งเมียของแกก็สวยมาก การที่มีเมียและลูกสาวสวย มันยิ่งทำให้พวกของด้วงหรือหนุ่มๆ ไม่กล้าที่จะเข้าไปจีบ ทำได้ก็แต่มองดูอยู่ห่างๆ แต่มีอยู่จังหวะหนึ่งที่พ่อและแม่ของเธอปลีกตัวออกไปซื้อของ ทำให้กลุ่มของด้วงอยากลองเข้าไปคุยทำความรู้จัก หรือพูดกันตรงๆก็คืออยากจะเข้าไปจีบนั่นเอง แต่ด้วยความที่ใจไม่ถึง เพราะพ่อของเธอดูโหดมาก กลัวจะโดนไม้ตะพดแพ่งกระบาล คิดว่าจะเข้าไปดีไม่เข้าไปดี ในจังหวะที่เก้ๆกังๆกันอยู่ ชัยก็เดินดุ่มๆเข้าไปคุยคนเดียว พอด้วงและสมเห็นอย่างนั้น ก็ไม่อยากจะเข้าไปขัด ชัยเข้าไปคุยได้เดี๋ยวเดียวก็เดินกลับมา ชัยบอกว่าที่รีบกลับมา เพราะกลัวพ่อกับแม่ของเธอจะกลับมาเห็นเสียก่อน แล้วก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอ้อย เธออยู่หมู่บ้านถัดจากเราไปสองหมู่บ้านเอง แต่ผู้หญิงคนนี้เขาไม่เล่นด้วย เขาไล่กลับมา ไม่สนใจกูเลย แล้วชัยก็พูดอีกว่า กูชอบว่ะ กูจะเอามาเป็นเมียให้ได้ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีใครคิดอะไร เพราะต่างคนต่างรู้นิสัยกันดีว่าชัยเป็นเสือผู้หญิง อยากได้อะไรมันก็ต้องได้ ไม่เคยพลาดเลยสักครั้ง หลังจากวันนั้น ชัยก็ได้ไปที่หมู่บ้านของอ้อย เพื่อตามหาบ้านอ้อย เขาได้เข้าไปถามกับป้าคนหนึ่งในหมู่บ้าน ป้าแกก็บอกว่าบ้านของอ้อยอยู่ท้ายหมู่บ้าน แต่ป้าก็ได้บอกอีกว่า ถ้าจะจีบอ้อยมันจะคิดเลย ตาผาพ่อของเขาน่ะ เป็นนักเลงเก่าเลือดร้อน และหวงลูกสาวมาก ซึ่งชัยก็ได้บอกไปว่าเป็นเพื่อนกัน แค่จะแวะไปหา พอชัยไปที่ท้ายหมู่บ้านตามที่ป้าคนนั้นบอก ก็ได้เจอบ้านของอ้อย และเขาก็ยืนแอบดูอยู่ข้างพุ่มไม้หน้าบ้าน โดยที่คิดว่าเผื่อจะได้เจอกับอ้อยในวันนี้ ยืนแอบดูอยู่ไม่นานอ้อยก็เดินออกมาเก็บดอกไม้ที่อยู่บริเวณหน้าบ้าน สองสามวันต่อมา แต่ละวัน ชัยก็จะไปยืนแอบดูอยู่แบบนั้นจนแน่ใจแล้วว่าอ้อยจะออกมาเก็บดอกไม้ในช่วงสายของทุกวัน จากนั้นชัยก็จะคอยเอาตะกร้าที่ใส่ดอกไม้จนเต็มไปวางไว้ตรงที่อ้อยจะออกมาทุกวัน ซึ่งอ้อยก็ได้นำเอาตะกร้านั้นเข้าบ้านไปแล้วนำตะกร้าเปล่ากลับมาวางไว้ที่เดิม และเหมือนอ้อยก็จะรู้ว่าชัยเป็นคนนำตะกร้าดอกไม้มาให้ ดูๆแล้วอ้อยก็เหมือนจะมีใจให้ชัยเหมือนกัน ชัยทำอยู่แบบนั้นหลายวันโดยที่ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปคุยกับอ้อยเลยสักครั้ง จนสายของวันหนึ่ง ชัยได้มาหาด้วงที่บ้านด้วยสภาพที่มีเลือดไหลชโลมใบหน้า เมื่อด้วงถามว่าเกิดอะไรขึ้นชัยจึงเล่าให้ฟังว่าเมื่อเช้าชัยเอาดอกไม้ไปให้อ้อยที่บ้านเหมือนทุกวัน แต่วันนี้ ชัยได้ตัดสินใจเดินเข้าไปคุยกับอ้อย โดยคิดว่าอยากจะคบกันแบบเปิดเผยเข้าตามตรอกออกตามประตูจะได้ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆอีก แต่พอคุยได้แค่เดี๋ยวเดียวพ่อของอ้อยก็เดินออกมาไล่ให้ชัยออกไป ชัยพยายามที่จะอธิบายให้พ่อของอ้อยฟัง แต่ยังไม่ทันที่จะได้อธิบายอะไรก็โดนแกเอาไม้ตะพดฟาดเข้าที่หัวจนล้มลงเพราะไม่ทันตั้งตัว แล้วชัยก็ตะเกียกตะกายหนีออกมาจนสภาพเป็นอย่างที่เห็น ด้วงเลยบอกกับชัยว่า มึงเอ้ย ถ้าเขาไม่ให้รักกันมึงก็ยอมยอมไปเถอะผู้หญิงมีเยอะแยะ แต่แทนที่ชัยจะถอดใจ แต่กลับกลายเป็นว่ารู้สึกโกรธแค้นตาผาเป็นอย่างมาก ชัยได้พูดขึ้นมาว่า ตอนแรกกูจะเอาแค่ลูกสาวมัน แต่ตอนนี้กูเปลี่ยนใจละ กูจะทำให้มันเจ็บยิ่งกว่าที่ทำกับกู ก่อนกลับไปชัยก็ได้บอกกับด้วงว่าจะไม่อยู่สองสามวันและฝากให้ด้วงดูบ้านให้หน่อย ซึ่งบ้านของด้วงกับชัยก็อยู่ติดกัน ด้วงจึงตกปากรับคำไป สองสามวันผ่านไปชัยก็กลับมา ชัยเอาขวดเล็กๆขวดหนึ่งมาให้ด้วงดู ซึ่งในขวดมีน้ำ และรอบๆขวดลงอักขระเอาไว้ พอด้วงเห็นก็รู้ได้ทันทีว่ามันคือน้ำมันพราย แล้วชัยก็พูดว่า กูไปหาอาจารย์และขอน้ำมันพรายมา แต่อันนี้ไม่ใช่น้ำมันพรายธรรมดานะเว้ย มันเป็นน้ำมันพรายผสมน้ำมันจันทร์ แช่รากของต้นรัก ซึ่งมันเป็นน้ำมันจากศพผีตายท้องกลมเจ็ดศพผสมน้ำมันจันทร์ แล้วก็แช่ด้วยรากของต้นรักที่ตายเองโดยธรรมชาติถือว่าเป็นยาสั่งยาเสน่ห์ได้ดีมาก กูไม่ได้ด้วยเล่ห์กูจะเอาด้วยกล กูไม่ได้ด้วยมนต์กูจะเอาด้วยคาถา มาดูกันว่า มันกับกูใครจะแน่กว่ากัน ด้วงก็อึ้งไปครู่หนึ่งแล้วถามชัยว่า มึงจะทำอะไรวะ ชัยก็บอกว่า กูจะแก้แค้นไอ้ผา ในเมื่อกูจะทำแบบดีๆและมันกลับทำร้ายกู กูจะทำให้มันเจ็บมากกว่ากูอีกหลายร้อยเท่า ด้วงก็พูดด้วยความเป็นห่วงเพื่อนว่า ไอ้ชัยเอ้ย อะไรที่มันไม่สมควรมึงก็อย่าไปทำเลย ชัยก็พูดสวนขึ้นมาว่า มันเป็นเรื่องของกู มันทำให้กูเจ็บ กูบอกแล้วไงมันกับกูใครจะแน่กว่ากัน พอได้ยินชัยพูดแบบนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไง ด้วงเลยปล่อยเลยไปตามเลยเพราะยังไงก็ห้ามอะไรไม่ได้ หลังจากนั้นในแต่ละวันชัยก็จะคอยแอบดูพฤติกรรมของตาผาจนได้รู้ว่า ทุกๆวันศุกร์ตาผามักจะออกไปทำธุระที่ต่างอำเภอ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะไปนอนค้างและกลับมาในช่วงบ่ายของอีกวัน และวันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่ตาผาไม่อยู่บ้านชัยก็เอาตะกร้าดอกไม้ไปวางไว้ที่เดิมซึ่งจากที่ชัยได้เคยถามอ้อยเรื่องดอกไม้ก็ได้รู้ว่า อ้อยได้นำดอกไม้ไปร้อยเป็นพวงมาลัยซึ่งจะทำกันกับแม่สองคน เมื่อชัยเห็นว่าอ้อยได้นำเอาตะกร้าที่เขาวางไว้เข้าบ้านไป ชัยก็ยิ้มอยู่คนเดียวด้วยความคิดที่ว่า คราวนี้จะได้แก้แค้นตาผาให้สาแก่ใจ นั่นก็เพราะตะกร้าดอกไม้ที่เอามาในครั้งนี้ ชัยได้พรมดอกไม้ด้วยน้ำมันพรายเอาไว้จนทั่ว ค่ำของวันนั้นเวลาประมาณทุ่มกว่าๆชัยได้กลับไปที่บ้านของอ้อย และเข้าไปในบ้านที่มีอ้อยกับแม่ของอ้อยอยู่กันเพียงลำพัง หลังจากวันนั้น ในตอนดึกๆของทุกคืน ด้วงจะได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงกับผู้ชายคุยหยอกล้อกันดังออกมาจากบ้านของชัย ด้วงก็พยายามแอบดูว่าชัยพาใครมาที่บ้านแต่ก็เห็นไม่ชัดเจนเพราะแต่ละคืนที่บ้านชัยจะไม่เปิดไฟ จึงทำให้ด้วงมองเห็นเป็นแค่เงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในบ้านเท่านั้น เหตุการณ์เป็นแบบนี้อยู่ ห้าถึงหก วันด้วงก็เริ่มสงสัยเพราะไม่ได้เจอกับชัยมาหลายวันแล้วจะได้ยินก็แค่เสียงในตอนดึกเท่านั้น ด้วงเดินไปตะโกนเรียกชัยที่บ้านแต่ก็ไม่มีใครตอบ และด้วงก็สังเกตได้ว่ารถมอเตอร์ไซค์ของชัยไม่อยู่ ซึ่งด้วงก็พยายามนึกๆดูก็คิดได้ว่าเขาไม่เห็นรถของชัยที่บ้านมาหลายวันแล้ว ด้วงไปหาสมที่บ้านเพื่อถามว่าสมเจอชัยบ้างไหม ซึ่งสมก็บอกว่าเจอชัยครั้งล่าสุด หกถึงเจ็ด วันก่อน มันบอกจะไปหาสาวที่อีกหมู่บ้านจากนั้นก็ไม่เห็นมันอีก ด้วงก็เล่าเรื่องทุกอย่างก่อนที่จะไม่เห็นชัยให้สมฟัง พอได้ฟังสมก็พูดขึ้นว่า จิบหายละ กูรู้มาว่าเมื่อก่อนตาผาเป็นนักเลงเคยฆ่าคนตายมาสามคนแล้ว สมัยนั้นตาผาติดคุกไปหลายปีเพิ่งได้ออกมาอยู่บ้านยังไม่ถึงห้าปีเลยมั้ง พอฟังสมพูดจบ ด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อนด้วงจึงชวนสมไปตามชัยที่บ้านตาผากัน พอไปถึงบ้านตาผาด้วงกับสมก็ตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้าน เรียกอยู่นานก็ไม่มีใครออกมา แต่ทั้งคู่ได้ยินเสียงดังมาจากบนบ้าน เสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างกระทบกับไม้ดังปึกปึกปึก ด้วงกับสมตัดสินใจเดินเข้าไปดูในบ้าน ตอนแรกทั้งคู่เข้าไปดูชั้นล่างก่อนก็ไม่เจอใครแต่ก็ยังได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรกระทบกับไม้ดังมาจากชั้นบนของบ้าน เมื่อทั้งคู่ขึ้นมาชั้นบนของบ้าน พอเปิดประตูเข้าไป ทั้งคู่ถึงกับตกใจตาค้างกับสิ่งที่เห็น เพราะสิ่งที่ทั้งคู่เห็นคือ มีศพตาผาแขวนคอตาย ลิ้นจุกปากอยู่ตรงขื่อบ้าน ในมือถือไม้ตะพด ที่ได้ยินเสียงดังปึกปึกปึกตอนแรกคือ ตรงที่หน้าต่างของบ้านมันจะมีช่องระบายลม และเวลาลมพัดเข้ามา มันทำให้ร่างของตาผาหมุนไปมา จนทำให้ไม้ตะพดในมือกระแทกกับผนังดังปึกปึกปึกอย่างที่ได้ยิน ยังไม่หมดแค่นั้น ในนั้นยังมีศพของชัย อ้อย และแม่ของอ้อย นอนตายอยู่บนเตียง สภาพศพของแต่ละคนเหมือนโดนแทงเข้าที่กลางหน้าอกเหมือนกันทั้งสามคน หลังจากเหตุการณ์นั้น ทุกคนก็สรุปกันว่า ชัยตายมาหลายวันแล้ว และที่ด้วงได้ยินเสียงในแต่ละคืนที่ผ่านมานั้น มันไม่ใช่คน และเหตุฆาตกรรมและการฆ่าตัวตายของตาผาที่เกิดขึ้น น่าจะมาจากการที่ชัยได้เข้าไปในบ้าน แล้วได้เสียกับอ้อยและแม่ของอ้อย ซึ่งได้สัมผัสกับดอกไม้ที่พรมด้วยน้ำมันพรายของชัย จึงทำให้ทั้งคู่ถูกฤทธิ์ของน้ำมันพรายครอบงำ วันต่อมา ตาผาได้กลับมาที่บ้านเร็วกว่าปกติ และได้เห็นกับสิ่งที่เกิดขึ้น จึงทำให้เกิดบันดาลโทสะ ใช้มีดเล่มยาว แทงทุกคนตาย แล้วผูกคอตัวเองฆ่าตัวตายตามทุกคนไป ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ